มาละสุดท้ายไหม
ไอ้ร้องเพลงวาระสุดท้ายอ่ะไอ้ที่มันทะเลาะกับไอ้ซองดูฮีอ่ะ
อ่า โอ้ย
ไอ้นั่นก็อยู่กับใครก็ทะเลาะกับเขาหมด กับเมียมันยังไม่ถูกกันเลย
ไอ้มอสเหรอ
ไอ้กาไอ้ไอ้ไอ้ซองดูฮีนี่นี่มันบอกจะมาตั้งแต่เช้าเลยไปง้อคนอื่นคิดได้ไงวะ
ให้
คนไม่เฮี้ยจริงๆไม่ทำกันหรอก
เฮ้ย
อืม
ล่าสุดคนกรุงเทพก็เกมไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้คัดนะคัด <laughs> เออเดี๋ยวไปไปนะ
เฮ้ยรายการผมอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไปโอเคไป
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ปิดรายการมาปิดรายการผมก่อน เฮ้ย นี่พี่ไปเทรายการผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงยังตามสัมภาษณ์กูอีก
ไม่ได้ไม่ได้
กูว่ามึง
รักน้องแอนนาชอบน้องแอนนาฝากติดตามพิมรี่พายขอบคุณครับ โย่สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงต่ายน้าหรรม Channel ครับและมื้อนี้พิเศษสุดเลยเฮามาอยู่กับ เน็ตไอดอลชื่อดังที่กำลังมาแรงแซงรถจอดครับคนกรุงเทพนั่นเองเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับเขาเลยครับ อยู่ไสล่ะ เออพี่ครับ วัดสวัสดีครับอันนี้กองถ่ายคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ผมบุกมาถึงกองถ่ายนะฮะ เอ๊เห็นเห็นเห็นเราวะครับคนกรุงเทพไหม
คนกรุงเทพเหรอ
แม่น
เองใครเนี่ย
ผมผมมามาจากช่องลุงต่ายน้าหรรครับ
ช่องอะไรกูไม่เคยได้ยิน
ช่องลุงต่ายน้าหรรครับ
ลุงต่ายน้าหำ
แมนช่องช่องไม่กำลังมาแรงแรงแรง แรงมากเห็นเราวะ
อยู่แถวโน้นมั่ง
แกแกแกจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่มันแกจะไม่หล่อเหมือนพี่อะ เห็นบ่
โน่นอยู่โน่น
นู่นเนาะอยู่ตรงนู่นเนาะโอ้ อันนี้น่าน่าจะเป็นเอ็กต้าน่าจะเป็นแบบ stage กองเดี๋ยวเราไปตามหากัน เฮ้ย อันนี้ดิ ดูดีๆ เบิ้งดีๆดู ไอ้นี่ละไอ้นี่ละ แมนบ่
ใช่
ใช่คือบ่บอกสนะ
เอาเองมาตามหาคนกรุงเทพเองไม่รู้จักคนกรุงเทพได้ไงวะ
ทำไมจะไม่รู้ผมนี่ เอฟซีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เอาเจ๊
ถ้าใส่สูทกันนะคะ ก่อนสัมภาษณ์เนี่ย
นี่เข้ารายการแล้วเพิ่งจะเอาสูตรมาให้ใส่
รายการอะไรของมึงเดี๋ยว
โอ้ย
กูอนุญาตให้มึงถ่ายยังเนี่ย
อนุญาตสิมา
ไม่ผมทำเรื่องผมทำเรื่องจากสถานทูตมาแล้ว เออ
ไอ้บุญเติมใช่ไหมเนี่ย
แว่นค่ะแว่นแว่น
ไม่ใช่อันนี้เจ๊เตอเออ
โอ้ยเอาแม็กมุกนี้
บุญเติมสิบนิ้ว
อือหือ
ไม่ไม่เดี๋ยวเองมาทำอะไรนี่
เฮ้ย ผมก็จะมาสัมภาษณ์คนกรุงเทพน่ะดิ นี่ผมทำเรื่องมาแล้วนี่มาจากสถานเดี๋ยวกูโกนเอง เฮ็ดเฮ็ดเรื่องมาแล้วเฮ็ดเรื่องมาจากสถานทูตเออ จะมาสัมภาษณ์เขามีคำถามเยอะ อีหลี
ไอ้นั่นก็ถ่ายไกลยังเลย
เล่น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 ระดับฮอลลีวูด
ใช้ไกลขนาดเลย
แมนแมนเล่นระดับฮอลลีวูดวันนี้จะมาสัมภาษณ์คนกรุงเทพอีหลีบ่เนี่ย อีหลีบ่เอ้ย ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับ
กูไม่ใช่ขี้นะนี่
<laughs> เอาเลย
อืมอืม
เอาเขา
ทำทำอะไรของมึงนี่
ฉีดน้ำหอมเดี๋ยว เดี๋ยวแขกรับเชิญจะขิวเอา
อืมไป
นะเออ
อ่าแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณหน้ามันหน้ามัน
หน้ามันเอาเติมแป้งหน่อยมานี่
หน้ามันหน้ามันเออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเติมลิปก่อนดิ
เออ เติมลิฟต์ด้วย เดี๋ยวแป๊บรอรอแป๊บนึงได้ไอ้
โอ้รายการมึงอะไรวะไม่มีความพร้อมเลยอะ
นี่พร้อมแล้วนี่ ไม่ใช่ไม่เหมือนกองบางกองนัดนักแสดงมาตีห้าถ่ายบ่ายสาม คุณคุณนะไอ้
คุณเติมตกลงมึงชอบผู้หญิงชอบผู้ชายนี่
โอ้ยตายชอบผู้หญิงเอ้ยชอบผู้ชายค่ะ
อืม
อืม
ทำเป็นเอาผู้หญิงมาใส่คลิป
อืม
บทบังความเป็นเกย์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ชอบผู้ชายก็บอกชอบผู้ชายไป
อ่าผู้ชาย
นี่
สังคมเขารับได้ทุกวันเนี้ย
นี่ผมนี่นำหากองไทยไอ้ยากยากเลย มาไทยอย่างอยู่ในป่านี่อันนี้ หายากยากเอาสิเดี๋ยว เอาแบบใกล้ชิดสนิทคือจังแฟนนี่นะเอาเอามา
เองมาสัมภาษณ์อะไร
ผมมีแนวสัมภาษณ์หลายแต่ผมเนี่ยขออนุญาตมาแล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ค่ะอืม
อ๋อเติมลิฟต์หน่อยอืม
เติมลิปหน่อย
อืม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 
อืม โอเค
เออไอแขกรับเชิญหน้ามันเดี๋ยวซับหน้าให้แขกรับเชิญหน่อย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวซับให้
เจ๊ มีความเตรียมความพร้อมมาอย่างดีเนี่ยเตรียมทิชชู่ด้วยเตรียมช่างแต่งหน้ามาด้วย
อืมอันนี้นี่อืม อืมอยู่นิ่งๆดิอืม
อืม เออดี
อ่าไป
เป็นไดช่องผมดูแลดีป่ะ
อืม
เออ
ช่องเอียงของมึงวะเนี่ย
เออ
เข้าทางนี้
อ่ะพร้อมแล้วอ่ะเข้ารายการห้าสี่สามสองเด้อ อ่ะมีอะไรถามมา
เออช่องเป็นไงมั่งคนคนติดตามเยอะไหม
ก็ ก็เรื่อยๆครับเข้าสู่หลักสี่ สี่ร้อยกว่าซับ
ร้อยกว่าแล้ว
ครับ อ่า
มาเกาะตั้มหำตรงป่ะทุกวันนี้
ก็เรื่อยๆเกาะมานำล้อนำหลังคาเขาแหละเฮ้ยผมเป็นคนถามสิ
เอาก็บอกให้ผมถามผมก็ถามดิ
ผมก็ถามเป็นมารยาทคุณเรียกใส่เอาใส่เอาเลยเออเอาจังสิ
มันเป็นภาระเขาหรือเปล่า
ผม
ไม่มา
เว่ากลางไม่ถนัดผมขอเว่าอีสานเลย
มาอยู่กับมาอยู่กับเขาเนี่ยเป็นภาระเขาหรือเปล่า
ก็ประมาณหนึ่ง
กินอยู่มันก็เยอะนะ เราคิดดูดีๆรู้จักเกรงใจคนเขามั่ง
เอ่อยังอีก ยังไม่ผมถามอีก <laughs> เอาละครับพี่น้องครับอยู่กับคนกรุงเทพพี่อ้อไพรัตน์ครับนี่ครับอ๋อ นะครับก็มีแนวสิถามหลาย จากพี่น้องทั้งบ้าน
ไม่นะ เดี๋ยวผู้เดียวสองอันเลยบ่
เอา เรา
มันได้ยินอยู่มั้งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก้มไปคุยเอา
เจ้ากระถามเอาทีละ คือว่าคือบ่ขอเอานี่เตรียมมาให้แล้วเนี่ย
ยังจะให้ลูกไอ้
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญขออีก
เออต้องขอดิ
ผู้รายการอะไรของมึงวะนี่
ใส่บาตรจะถามพระสิครับ อ่าให้ก็ได้เอาเอาตัวไหนเลือกเอาดิ
โอ้รายการบ้าบออะไรนี่ <laughs> ฮะ
เปิด
เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดไปให้แล้วผมเตรียมพร้อมคือยังนี่เตรียมจะคอตูมเลย
เอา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  เอาเอาอยากถามอะไรมาจะถามเรื่องอะไรนี่
เข้าสู่สาระสำคัญ
เฮ้ย
ที่มาของคำว่าคนกรุงเทพนี่
ถามเป็นภาษากลางกูคนกรุงเทพกูจะไปรู้บ่มพูดอะไรนี่
อ๋อขอโทษขอโทษสำเนียงชัดเป๊ะเลยนะ
ก็สำเนียงกรุงเทพมาอยู่แถวคลองเตยนี่ใครๆก็ก็รู้กันหมดนี่
กรุงเทพนะ อุ้ย คลองเตยอ่ะ
อืม เอ็งจะถามอะไรถามมา
นี่
ตอบได้ก็
พูด เขาพูดชัดมากนะรอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงครับคุณผู้ชมครับ
ชัดเจนอยากถามอะไรถามมาอะไรตอบได้ก็จะตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็ไม่ได้ตอบ
ชัดเจน ไม่ได้ตอบนะ
อืม
คำถามไหนไม่ไม่ตอบก็คือพอใจจะไม่ตอบก็ไม่ตอบ
เออพอใจอ่ะแล้วตัวกูอ่ะ
อ๋อ ไม่แขกรับเชิญคือนักเลงแต่ว่า
อืม
แขกรับเชิญนักเลงจังเลยว่ะ ต้องแปลภาษาให้ด้วยนะเอาภาษากลาง
เอาภาษากลางอย่าถามภาษาลาว
ครับ อีสานนะอีสานไม่เอาเลย
ลาวมันเป็นภาษาลาวเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีอีสานไม่มีภาษา รายการมึงนี่อะไรของมึงก็ไม่รู้ใครอยากจะเดินผ่านก็เดิน ใครมันอยากจะแต่งหน้าก็แต่ง
หน้ามันหน้ามันนักแสดงหน้ามัน
หน้าใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่นักแสดง
หน้ามันหน้ามัน
แขกรับเชิญหน้ามันไม่มีใครเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะ
รายการอะไรของมึงวะ
เอา เข้าสู่เรื่องของเรานะที่มาของคำว่าคนกรุงเทพ มาจากไหนเอ้ยมายังไง
เอานี่เอาจริงหรือว่าเอาเล่นๆ
เอาจริงแล้วเนี่ยเอาจริงมานานแล้ว
เอาเอาเอาจริงครั้งแรกเลยบ่
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยถ่ายที่บุรีรัมย์ไอ้มอสกาฬสินธุ์เนี่ยมันมาท้วงว่ามันหน้าตาเหมือนติส
ไอไออะไรมาละสุดท้ายไหม
ไอ้ร้องเพลงวาระสุดท้ายอ่ะไอ้ที่มันทะเลาะกับไอ้ซองดูเฮีย
อ่าครับ โอ้ย
ไอ้นั่นก็อยู่กับใครก็ทะเลาะกับเขาหมด กับเมียมันยังไม่ถูกกันเลย
ไอ้มอสเหรอ
ไอ้กาไอ้ไอ้ไอ้ซองดูฮีนี่
อ๋อ
นี่มันบอกจะมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยบ่ายโมงมันยังไม่โผล่เลยนี่
นัดกี่โมงนัดกี่โมง
นัดเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าตอนนี้กี่โมง
อืม บ่ายสองแล้วมั้งนี่
อ๋อ
กี่โมงแล้วนี่ เนี่ย บ่ายสองแล้วเนี่ยยังไม่โผล่เลยนี่
เมื่อกี้เห็นเห็นพี่ เห็นพี่ถ่ายอ่าเฮียตั้ม ฉากนะ บอครับ บริษัทละ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่นี่รายการอะไรของมึงนี่อยากจะถามกูผ่านอะไรก็ถามหมดเลยนี่
แล้วทำไมคุณไม่กันคนให้ผมหน่อยเนี่ยฮะ
ฮะ
นี่เขาเข้ามั่วตัวหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไรนี่
เอออันนี้อ้าวสวัสดีครับอันนี้โปรดิวเซอร์ใช่ไหมโปรดิวเซอร์
เอ้าไอ้นี่ก็มาอีก
ใครนะนี่
โอ้รายการ
ผู้จัดการส่วนตัวป่ะ
<laughs> รายการมึงนี่สุดยอดจริงๆ
อันนี้เรื่องนี้เรื่อง
กูเพิ่งเคยเจอนี่
เอาเมื่อกี้ถึงไหนละถึงซองดูฮี
เอาไอ้ซองดูฮี
ครับ
ฝากถึงเจเสียบกับ
อ้าว ไปหมดแล้วรายการกูเนี่ย
รายการอะไรของมึงวะ
เอออ่ะ
เออ
ซองดูฮียังไงครับ
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
พร้อมยัง ก็ ก็มันบอกมันจะมาตั้งแต่เช้าในบ่ายโมงยังไม่โผล่เลย
เออบ่ายโมงแล้วยังไม่มานะ
อ่า
คือแสดงว่าเฮียตั้มเนี่ยมีความรับผิดชอบมากกว่า
ใช่ตั้มตั้มนี่มาเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าตั้มเนี่ย
ใช่ไหม
ผมให้มาแค่คนสองคน
เออ
แล้วทีนี้ยกมาเจ็ดแปดคนใครจะไปเลี้ยงไหว
ผู้ติดตามเขาไงทีมงานเขาเยอะ
ก็คนเกาะเขาเยอะไง
เอ้ยทีมงานคุณภาพทั้งนั้นไม่ไม่ใช่ว่า
คุณคุณภาพใช่ไหมไม่เกาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คุณภาพ
คุณภาพ แล้วทำไมตบท้ายประโยคอ่าใจเย็นครับลูกพี่
ให้กูไหว้มึงละ เอาไหว้แล้วก็ โอ้ เออรายการมึงที่แปลกเว้ย
สุดยอดนะ
อืม
แล้วทำไมตบท้ายประโยคต้องมีคำว่าธรรมดาที่ไหน
ธรรมดาที่ไหนบอกอ๋อ
อ่าเป็นเป็นอัปลักษณ์เอ้ยเป็นเอกลักษณ์ไปเลย
เอกลักษณ์ไม่คนคนสุรินทร์เขาแบบ เขาชอบพูดคำนี้ผมก็เลย
อ่าครับ ครับ ไม่ต้องคัดนะอย่างนี้เลยนะเออ
รายการมึงนี่กู
อ่ะทำไมถึงมีคำว่าธรรมดาที่ไหน ไปเลยไปเลย
คนสุรินทร์คนสุรินทร์ก็ชอบพูดกันก็เลย
อ๋อ
เราก็หยิบ
อย่างนี้เลยมีจ่ายค่าตัวกันอย่างนี้เลย เออดีเว้ย
จบรายการเถอะกูว่าไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีอีกเยอะคำถามมีเยอะ
เออแล้วทีนี้ คนสุรินทร์ก็ชอบพูดกันในวงเล่า
ครับ
ผมธรรมดาที่ไหนผมไม่ใช่คนกระจอกอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็เลยเออ ก็เลยเอามาใช้
เอามาใช้
สุรินทร์ในบ้านเมียนะนี่สุ
ก็คือเป็นของเราแล้ว
ใช่ก็เลยเอามาใช้ให้มันเป็นเอกลักษณ์อย่างซองลุยเขามีแก้ว
แจ๋ว
แก้ว
เราก็มีธรรมดาที่ไหน
ตามหำตรงก็มี แก๊งลอยซี่อะไรประมาณนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อเฮียคือเฮียตั้มนี่ต้อง <coughs> คู่ควรกับคำว่าซี่ถูกไหม
คู่ควรกับความว่าซี่ไหม
เอ้ยมีอะไรมี จริงไหมจริงไหม
ล่าสุดล่าสุดเห็นมันไปร้องไห้ไลฟ์สดดูไลฟ์สดมันอยู่ดูไปก็แอบสงสารเมียมันไป ก็คือเราไม่ได้สงสารหรอกไอ้ตั้มน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเมีย
ไม่เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
เมียคนไหน
ไอ้ตั้มนะ
อ่า
ไอ้มีคนปัจจุบันนั่นแหละ
อ๋ออ๋อโอเค
พาเมียพาเมียไปง้ออีกคนนึง
ครับ
เออผมก็คิดได้เนาะ <laughs> กูกูเพิ่งเคยเจอนี่แหละแล้วเสือกไลฟ์สดบอกคนอื่นอีก
อ่า เสือกไลฟ์สดอีกอุ้ย
เออ ถามว่า มึงไม่อายบ่มึงทำอะไร
อย่างนี้เลยเหรอครับผู้จัดการผู้จัดการ
รายการส้นตีนอะไรอย่างงี้วะกูไม่เคยเจอ
น้องน้อง
เออ
อ่า
ไอ้ฝากไปถามมันหน่อยฝาก
แขกรับเชิญหน้ามัน
ฝากไปถามลูกพี่อย่างหน่อยว่ามึงไม่อายบ่มึงไปร้องไห้ให้ผู้หญิงอื่นให้เมียมึงดูอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
มีการให้เมียไปไปง้อคนอื่นคิดได้ไงวะ
ให้
คนไม่เฮี้ยจริงๆไม่ทำกันหรอก
เฮ้ย
อืม
ล่าสุดคนกรุงเทพก็เกมไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้คัดนะคัด
คัดไหมอันนี้คัดไหม
คัด
คัดนะ
คัด อ่ะเอาไหมเด้อตัดออกแล้วเอาไหม
เออ ห้าสี่สามสอง
อืม
โอเค ล่าสุดคนกรุงเทพก็เกมใช่ไหมครับ
เนี่ย
ไม่ใช่นะอันนี้คัด
อันนี้เคลียร์กับเมียได้ยังตั้มเคลียร์กับเมียยัง เคลียร์กับเมียยัง
เมียคนไหน
ไอ้คนนี่แหละ
ไม่คนกรุงเทพอะเมียคนไหน
น้องรักน้องรัก
เอ้า
เอ้ยปัทมาอยู่ไหนวะ
อะไร ใครคือปัทมา
ไม่รู้
น้องหนึ่งปัทมา อะไรนะ
เฮ้ยรายการผมนี่มันไปใหญ่แล้วนะ
กูหวังว่ารายการนี้จะไม่ถึงหูเมียกู
เอาเข้าสู่รายการต่อ
โอเค
ทีนี้ผ่านไปในเรื่องของธรรมดาที่ไหน
มึงยังง่าด้านสัมภาษณ์กูนะจริงๆมึงน่าจบไปนานแล้วรายการมึงเนี่ย
อ่ามีเยอะมีเยอะ คืออันนั้นเนี่ยเป็นของเรา
อ่า
แล้วเรียบร้อยใช่ไหม
อ่าอ่า
จดลิขสิทธิ์ไหม
ธรรมดาที่ไหนบ่
ใช่
ไม่จดหรอกไม่จดหรอก
เอาถ้าเกิดวันหนึ่งมีเฮียตั้มเอาไปใช้ซองดูเฮียเอาไปใช้ทำยังไงเราจะ
อ่ะก็แสดงว่าเขาเขา
เขาคิดเองไม่ได้
ผมขาอ่าผมไม่ใช่ไม่ใช่คิดว่าแสดงว่าคำพูดของผมนี่ มันเหมือนแก้ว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 พ่อแก้วแก้วแก้วแปลว่าอะไรวะ
อ๋อ เขาเรียกว่าแบบ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาเรียกเป็น earworm วนอยู่ในหัวเขา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ก็เหมือนผมไงผมก็ธรรมดาที่ไหน
อ๋อ
ประมาณนี้
ทีนี้ ได้ข่าวว่าคนกรุงเทพกินเก่ง ถามเลยว่า ซื้อกินไหม แล้วอย่างเงียบดิ
<laughs> ซื้อกินไหมก็ปะปลาย แย่งของคนอื่นเขามั่ง <laughs> ไอ้แย่งของคนอื่นต้องถามตาหน้าหมี
ตาหน้าหมีนะ
ตาหน้าหมีตาหน้าหมีนี่จังไร ก็ซื้อบ้าง
ซึ่งเป็นบุคคลล่วงลับ
ใช่ตาหน้าหมี
อ๋อครับก็ อาร์ไอพี
ตาหน้าหมีทำเพจไม่ค่อยไปหรอกเพราะติดเหลือง
ติดเหลืองนะทำไมถึงติดเหลืองครับ
หน้ามันหมีไง
อ๋อคือเห็นหน้าเขาก็เหลืองแล้ว
อ่าหน้า
ใช่ไหมเพราะหน้าเขาเหมือนอย่างว่า
หน้าเหมือน
อ๋อครับทีนี้เนี่ย
กูรู้สึกว่ากูไม่ได้อะไรเลยรายการมึงนี่
กำลังจะได้
ฮะ
พี่แสนจะกินข้าว
กูไม่ได้อะไรเลยรายการมึงนี่
พี่แสน
ฮะ
พี่แสนจะกินข้าว
เอาบ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินที่นู่นเลย เออเดี๋ยวไปไปนะ
เอ้ยรายการผมอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไป
โอเคปะ
เฮ้ยยังไม่ปิดรายการมาปิดรายการผมก่อน
โอ้รายการบ้าบออะไรของมึงวะ สัมภาษณ์อะไรคนเดินพลุ้งซ่านไปหมด
ฝากติดตามด้วยนะครับคือติดตามผมเลิกติดตามแกได้แล้วดูแกเป็นคนอย่างเงี้ย
มึงยังมาให้ติดตามด้วยเออเอาฝาก
ดูดิ
คลิปนี้เองตัดต่อให้ฮาเดี๋ยวพี่ช่วยแชร์ด้วย
ขอบคุณมากครับ นี่คุณเทรายการผมเฮ้ย นี่พี่ไปเทรายการผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงยังตามสัมภาษณ์กูอีก
ไม่ได้ไม่ได้
กูว่ามึงพอได้แล้วมั้งดิ
จน ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเอามา เราเราเนี่ยไปดิเดี๋ยวไม่ดิ
อุ้ยบักบักนี่แหม
เรา
รายการอะไรครับเนี่ย
เรารับมือกับความดังของตัวเองยังไงอ่ะ
เออเอาไปไป กูไม่ไม่ไม่ได้ดังขนาดนั้นพี่ไม่ได้ดังขนาดนั้น
อ่า
บ้านเดี๋ยวไปร้านข้าวกันไปกินข้าวด้วยครับไป
แล้ว แล้วเราเคยแอบกินในกองถ่ายไหม ฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
อ่า แล้ว
ไม่ไกลเดี๋ยวเดินเดิน
เออเอ้ยพี่พี่อ้อเดี๋ยวพี่ไปเลยเด้อพี่เดี๋ยวพี่ไปเลย
ไม่ไปแล้วบอก
ไปเลยเออ สวัสดีครับอันอันนี้
อ่ะตั้มค่าตัวอ่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆแบ่งเพื่อนๆกินข้าวด้วยเด้อ
อ่า น้อง
ว่าหัวเงินยืม
แอนนาใช่ไหม
แม่นจ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแผ่นนี้นี่อันนี้น่าดูกว่าเยอะเลย อ่า
มันยังไม่ทันจบอีก
รายการอย่างนี้ค่ะ
ไป ไอ้ผม
เอานะห้าสี่สามสอง น้องแอนนาทำไมชอบพูดว่าเย็ดเปียด
อาจารย์แอนนาชวนชื่น
อ๋อขอโทษขอโทษ ทำไมวันนี้ถึงนึกยังไงถึงใส่ชุดนักศึกษามาครับ
คนกรุงเทพเลยค่ะ
อ๋อเขาเน้น
แม่นค่ะ
คือคนกรุงเทพเขาชอบชุดนักศึกษาถูกไหม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ปกติเขาก็ชอบเลี้ยงเด็กนักศึกษาอยู่แล้ว
เอายังไม่ไปอีก
มึงควรจะปิดรายการ
ไม่รายการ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 นี้เขาบอกว่าขยี้ท้ายครัวคนกรุงเทพ
ยังยัง อ่าขยี้
แตกแถวบ้านมึงมึงเนี่ย
เอา ไปไปได้แล้วพี่
เอาแล้วแล้วโทรหาปัทมายังวันนี้ เอาอย่า
เออคุยกันก่อน
ไปกินข้าวปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสิซะกูเลี้ยงเขามึงซะมึงทำบอหอด ไปกินข้าวปะมาเร็วมาเร็วเร็วมา
โอ้
เดินไปบ่เดินไปเดิน
ไอ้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 นี่
ตากล้อง กูถามจริงกูปิดรายการได้ยัง
คนปิดนานแล้วพี่ ปิดเลย
อ่ะ ยังไงนะครับ
ปิดให้หน่อยช่วยหน่อย
รักน้องแอนนาชอบน้องแอนนาฝากติดตามพิมพ์รีพายขอบคุณครับ และวันนี้ช่องลุงต่ายน้าหำขอลาไปก่อนไม่ได้เฮียอะไรเลยคลิปนี้ขอบคุณครับ